เอาดีครับผมก็ต้องขอสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โอเวอร์โซน นะครับผมก็อีกเกม Garena Free Fire กันเหมือนเดิมเลยนะครับวันนี้ก็คือจะมาอัปเดตกิจกรรมกันอีกแล้วนะครับก็คือมีกิจกรรมเข้ามาใหม่ใช่ไหมคุณผู้ชมนี่ก็อยู่ในหน้ากิจกรรมเลยนี่เป็นกิจกรรมไม่เข้าท่าเองนี่ครับนะเออก็ถ้าสังเกตชุดดีๆเนี่ยชุดนี้ก็คือจะอยู่ใน เอ็ม วี เพลงไม่เข้าท่านั่นเองนะครับนะจาก bodyslam นะครับขอมอบเพลงนี้ให้กับชาว Free Fire ผู้มีฝันทุกคนนะครับก็สามารถไปเปิดฟังได้แล้วนะครับลิงก์ก็จะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับก็บอกเลยว่าตอนนี้ก็คือทะลุสามล้านวิวไปแล้วนะครับบอกเลยว่าเพราะมากๆนะครับก็เนื้อหาเนี่ยสำหรับคนมีฝันเลยนะครับนะเออก็มีกิจกรรมให้คุณผู้ชมเนี่ยเข้าร่วมสนุกกันด้วยนะครับย้ำว่ามีกิจกรรมให้คุณผู้ชมเข้าร่วมสนุกรับของฟรีไปด้วยนะครับก็สำหรับกติกาการเข้าร่วมสนุกก็ง่ายๆเลยเพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยเข้าไปรับชม เอ็ม วี เพลงไม่เข้าท่าของพี่ตูน bodyslam นะครับผมนะแล้วก็เลือกท่อนที่โดนใจคุณผู้ชมมากที่สุดพร้อมกับอธิบายความไม่เข้าท่าที่คุณผู้ชมเนี่ยเจอมานะครับผมนะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ ไอ ดี ไว้ด้วยไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมนะเออสามคอมเมนต์ไหนที่คอมเมนต์ได้โดนใจมากที่สุดผมก็จะรวบรวมไปให้ทีมงานนะครับก็จะได้รับไปเลยเป็นเซตไอโคนิก้าแบบนี้ฟรีๆเลยนะครับเออก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่วันศุกร์จนถึงวันอาทิตย์เลยนะครับก็อย่าลืมทำให้ถูกต้องตามกติกากันด้วยนะครับเออก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปสุ่มเซตพี่ตูนนะครับแล้วก็กลับมาอีกครั้งสำหรับโหมด Big Head Mode นั่นเองนะครับหรือว่าจะเป็นโหมดหัวโตเองอัปเดตใหม่ฉลองครบรอบสามปีโหมดหัวโตยกตี้ไปเลยนะครับก็เปิดให้เข้าไปเล่นได้ตั้งแต่วันนี้วันที่เจ็ดสิงหาคมจนถึงวันที่เก้าสิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับอย่าลืมไปเล่นกันด้วยเป็นโหมดหัวโตนะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มเซตพี่ตูนกันดีกว่าว่าจะต้องหมดเท่าไหร่นะครับของเท่ๆแบบนี้มันก็ต้องมีติด ไอ ดี ไว้อยู่แล้วนะครับผมนี่โหโคตรเท่เลยคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะเดินเรือครั้งแรกไปที่เก้า diamond ดีกว่านะครับผมอ่ามันก็จะสุ่มเลยใช่ป่ะนี่ ก็มีสิทธิ์ได้รับเป็นอ่านี่ผมได้สเปซมาแล้วมีสิทธิ์ได้รับเป็นนี่ด้วยเป็นเซตลาวาด้วยนะคุณผู้ชมก็คือเป็นไอวอลลาวานั่นเองนะคุณผู้ชมเอ้ยโคตรเท่นะครับผมนะก็อ่ามีเซตพี่ตูนเดี๋ยวเราจะลองสุ่มไปเรื่อยๆดีกว่าอ๋อนี่ก็คืออ่าถ้าเราสุ่มครบสี่สิบครั้งเนี่ยเราก็จะได้รับเป็นเซตไอวอลเลยนะครับผมนะเออการันตีเลยเนาะเดี๋ยวผมจะออกเรือสิบครั้งไปเลยดีกว่านะครับจัดไปสองร้อย diamond ปุ๊บอือหือได้กล่องศพมาด้วยนะครับผมนี่แล้วก็มีกระเป๋าด้วยเฮ้ยได้อยู่เป็นเซต skin ปืนนะครับผม <laughs> ก็ต่อเนื่องไปเลยดีกว่านะครับได้ ice wall มาแล้วคุณผู้ชมไม่ได้ออกยากเลยเฮ้ย ice wall ผมได้มาอีกแล้วครับผมคุณนี่เออเราก็สามารถรับเป็นบัตรตั๋ว Diamond Royale ได้ด้วยนะเนี่ยอืม ก็คือใครที่แบบอ่าดวงซวยจริงๆก็มีการันตีด้วยนะหมุนครบรอบสี่สิบครั้งก็คือได้รับเป็นเซตพี่ตูนไปเลยนะครับโอเคโอเคโอเคผมก็ตอนนี้ผมไปเท่าไหร่เนี่ยสามสิบ สี่สิบละโอเคครบแล้วนะครับผมได้แล้วเป็นเซตพี่ตูนนั่นเองเราสามารถรับได้เลยนี่ อ่าโห รางวัลใหญ่เป็นของคุณเซตแฟชั่น Dream Traveler นั่นเองนะคุณผู้ชมโคตรเท่เลยนะครับนี่ครับเดี๋ยวเรามาดูของรางวัลในอ่ากล่องจดหมายกันเลยละกันนะครับโอ้โหโคตรเยอะเลยคุณผู้ชมอ่ารับไปเลยละกันปุ๊บอือหือสุดยอดไปเลยนะครับผมนี่ปุ๊บเรียบร้อยครับผมโอ้โหโคตรเท่ครับผมนี่เป็นเซตอาติวรา Dream Traveler นั่นเองนะคุณผู้ชมนี่กดใช้ทันทีไปเลยก็แล้วกันเฮ้ยยังไม่ใช้ได้ได้อะ เป็น skin ระเบิดแน่นอนเลยตัวนี้เอ้ยเป็นเซตผู้ชายด้วยนะเซต Heavy Dream ใช่ปะ จัดไป โอ้โหได้ skin ระเบิด Bloody Heart ด้วยนะคุณผู้ชมนี่ตัวนี้เท่จัดๆเลยนะครับนี่นี่ผมขอใจไปเลยก็แล้วกันนะครับโอ้โห skin ice wall มาด้วยเนี่ยสุดยอดไปเลยนะครับกล่องศพโอ้โหได้โคตรเยอะเลยโอเคคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่ในตัวเกมเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็เป็น rank สี่ วี สี่ นั่นเองนะครับวันนี้ก็เป็นเซตพี่ตูนนั่นเองโหเซตใหม่เลยนะครับนี่ โอ้ เดี๋ยวมาดูดีกว่าผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนานแล้วนะไม่ได้ค่อยจับนานแล้วไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะครับผมเออ ไม่รู้จะเล่นไหวหรือเปล่านะฝีมือน่าจะ drop ไปแน่เลยนะครับผมเฮ้ยค่อยเล่นเล่นนานเลยอะ อืมอืมอืมอุ้ย ไม่โดน แอบอุ้ยหัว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  อุ้ยไปไหนอะ เอาหัวดิเรียบร้อยครับผมไหนไหน เอาเอ้ยทำไมยังยืนอยู่ เอาเรียบร้อย หัวแตกสองคุณผู้ชม สวยนะสวยนะ ยังเหลือข้างบนอีกหนึ่งนะครับ อีกสองคนเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห อยู่ตรงไหนเอ่ยคุณผู้ชม เราต้องช่วยเพื่อนเราก่อน พันยาก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชม ขอพันยาก่อน เขาเล่นเป็น เอ็ม ห้าร้อย เอ็ม ห้าร้อย เหรอ เอ็ม ห้าร้อย เอ็ม ห้าร้อย โอ้โหโดนหัวไปอีกแล้ว และตัวสุดท้ายนะครับผมนะรู้สึกว่าจะอยู่กับเพื่อนของเรา อยู่นี่อยู่นี่นี่เอง อยู่นี่นี่เองโห เก็บไปสี่คิวเลยโอ้คนเดียวพี่ตูนโอ้ยนี่ขนาดไม่ค่อยได้เล่นนานนะครับผม <laughs> โอเคโอเคโอเคก็เป็นโหมด rank นะครับตอนนี้ยังอยู่แพลทินัมอยู่เลยนะครับไม่ค่อยได้ดัน rank เลยนะคุณผู้ชมอาจัดไปเป็นปืนอะไรเดียวปืนอาร์คปะไม่ค่อยได้เล่นเลยอะปืนอาร์คน่าจะ ใช้ได้อยู่นะ ขอเป็นปืนอาร์คก็แล้วกันนะครับผม ice wall ไป โอเค ice wall สองลูกนะคุณผู้ชม อุ้ย วิ่งกันอยู่ข้างหน้า ตอนนี้ก็เอาลูกนั่งยิงออกแล้วเนาะ ก็คือถ้าแบบลูกนั่งยิงมันก็จะ damage โดนตัวเนาะ อุ้ยอยู่ตรงนู้น อ่าเรียบร้อยหูลากหัวยังลากหัวยังได้อยู่นะ แต่ลากหัวก็ยังอยู่นะขอพันยาก่อนแล้วกันเอาหัวอือหือ นี่มันเซตล็อกหัวหรือเปล่า <laughs> เซตพี่ตูนล็อกหัวเน้นๆอ่ะคุณผู้ชม เหลือตรงนู้น ขอหัวขอหัวขอหัว เรียบร้อยนี่ เพื่อนเราก็ไม่ธรรมดานะครับเฮ้ย โคตรเท่ ไป อืมอย่ามาห้าวกับเรานะ จะเอ๋ เขาน่าจะอยู่ในอุโมงค์น่าจะมีคนนะนี่นั่งดักเลย โอ้โหโดนดักผมเลยอ่ะ เกือบไปแล้วไหมล่ะ ตอนนี้ผมโดนลุมละ อุ้ยโดนหัวไปเม็ดนึง โดนหัวไปเม็ดนึงเพื่อนเข้าเข้าเข้าหลุมได้ไหมปะ เข้ายังไงวะมันเข้าไม่ได้เอ้ยหลุมนี้หลุมนี้ผิดหลุม <laughs> ผิดหลุมคุณผู้ชม เฮ้ยเพื่อนเราดาวเพื่อนโทษที เพื่อนเดี๋ยวมาช่วย อุ้ย อุ้ยโทษทีเพื่อนโอ้โหลืมสับปืนนะโอ้โหเลือดมันเหลือแค่หกเองอะ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอบสี่แล้วนะครับก็เป็นแมมมอสนะจัดไปก็ขอเป็น เอ็น เก้าสี่ เนาะ แล้วก็เป็นอ่าแล้วก็ไอวอลสักลูกหนึ่งฝั่งตรงข้ามเขาเริ่มเอาจริงแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราเราจะ อ่าไม่อ่อนให้แล้วนะ โอเคคุณผู้ชม เขาน่าจะขึ้นบน กระดูกหรือเปล่า แบบนะแบบนะเอ้ยมีคนขึ้นบนกระดูกจริงด้วย อุ้ยไม่โดนหัวนะคุณผู้ชมเพื่อนเราอยู่ข้างบนเพื่อนเราอยู่ข้างบนน่าจะคุมได้อยู่เดี๋ยวเราอ้อมให้เพื่อน นี่โอ้โหดาวแล้วไปหนึ่งสุดยอดเลย สุดยอดเลยเพื่อน อีกสามตัวอยู่ไหนกันเอ่ยน่าจะ อยู่ฝั่งนู้นหมดเลยนะคุณผู้ชมเอ้ยอยู่นี่ตัวนึงเอ้ยเนียนเนียนเนียนเอาเนียน <laughs> เอา เอา โอ้โหเกือบดาวเกือบดาวอ่ะคุณผู้ชมเกือบตาย โอเคโอเคโอเค ขอซ้ำไปก่อนนะ ขอซ้ำเพื่อนเธอก่อน เอาเรียบร้อยโดนหัวไปอีกดิโอ้โห โอเคโอเค อยู่ไหนกันเอ่ยน่าจะอยู่ข้างบนเลยนะตัวสุดท้ายอยู่ข้างบนเพื่อนโอ้เพื่อนเราตายไปหนึ่งนะ เราเสียสมาชิกไปอีกหนึ่งแล้วเพื่อนน่าจะไหวเอ้ยไม่ไหวเหรอเพื่อนรอมันลงมาก็ได้ รอมันลงมารอเขาลงมา เราอยู่ตรงนี้แหละ นั่น บอกแล้วนี่เป็นไงอ่าเต้นไปหน่อยนะครับ <laughs> บอกแล้วนะครับ เซตพี่ตูนขลังจริงๆเลยนะครับ <laughs> เกี่ยวกันปะนี่ <laughs> โอเคโอเคไอวอลไปสามลูกไปเลยแล้วก็ อ่า เฮ็ดไป มาแล้วมาแล้ว เอาน้อยหนาไปกินก่อนแล้วกันไป ไป ไม่โดนเลยนะน้อยหนาผม <laughs> โอเคโอเคอยู่ตรงนี้ ได้ยินนะ โอ้โห อุ้ย เพื่อนเพื่อนเอาไว้ไหวนะเพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาไว้ไหวนะเพื่อนโอ้โห ตายหมด <laughs> กืน โอเคโอเคโอเค มาทางขวาดีกว่าเนาะ โอ้เพื่อนเราโดนอีกแล้วเพื่อนใจเย็น ใจเย็นนะ อ่า ดาวหนึ่ง เก็บของก่อน มันอยู่ไหนเอ่ย เอาวิ่งไปแบบเรียบร้อยแตกหัวแตก เอ้า มันชุบกันอ่ะเพื่อนโอ้ยมันชุบกันเพื่อนเจาะหน่อยไอ้วอไอ้วอขาวสวย สวยเพื่อนอีกตัวหนึ่งเพื่อนอยู่ไหน ไหนเอ่ยอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง สวยสวยเรียบร้อยหืมยังนี่ว่ะยังอยู่ยังอยู่ โดนหัวไปนิดนึงเรียบร้อยครับผมโอ้โห ปุยยาเรียบร้อยนะครับผมนี่โอเคครับผมก็ประมาณนี้เลยสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมนะก็หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไปอีก
subscribe ผมด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายครับ